ที่ค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ตรวจความพร้อมกำลังพล ยานพาหนะและเครื่องมืออุปกรณ์ เพื่อเตรียมการรับมืออิทธิพลพายุคาจิกิ ที่ทวีความรุนแรงและคาดว่าจะส่งผลกระทบทำให้จังหวัดน่านอาจเผชิญฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 38 ได้จัดกำลังพล 60 ชุดปฏิบัติการ อาทิกรมทหารพรานที่ 32 กองพันทหารม้าที่ 10 และกองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 กองพลพัฒนาที่ 3 โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์เข้าประจำพื้นที่เสี่ยงบูรณาการความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างรอบคอบรวดเร็วและทันท่วงทีซึ่งหากเกิดสถานการณ์วิกฤตจะรีบอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่กองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 ซึ่งสามารถรองรับได้มากกว่า 150 เตียงเพื่อดูแลความปลอดภัยอย่างเร่งด่วน